สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนหมูจะมารวม 16 ผลงานของหลัวอวิ๋นซีนะคะ หนุ่มหล่อละมุนเทพบุตรสุด perfect มีเรื่องไหนกันบ้าง ตามมาดูกันเลยจ้า เรื่องที่ 1 เรื่อง The Spring of My Life นะคะในปี 2015 เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหลัวอวิ๋นซีนะคะ โดยรับบทเป็นกัวหยางนะคะ ประกบคู่กับฐานซงวินรับบทหยางฟางฟาง เป็นภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกดราม่าวัยรุ่น เรื่องราวความรักใสๆบริสุทธิ์ความรักครั้งแรกของวัยหนุ่มสาวนะคะ ระหว่างพระเอกนางเอก มาย้อนวัยเรียนไปกับความโรแมนติกปนหวานกันนะคะ เรื่องที่ 2 เรื่องรอรักกลับมาในปี 2015 นะคะ หลัวอวิ๋นซีเริ่มเป็นที่รู้จักกับบทบาทของเหออี้เชินนะคะ เป็นบทบาทแรกตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นเรื่องราวความรักในรั้วมหาวิทยาลัยเริ่มเติบโตขึ้นอย่างลับๆ เรื่องราวน่ารักใสๆก่อนที่นางเอกจะไปเรียนต่อที่อเมริกานะคะ หลังซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศหลัวอวิ๋นซีก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ เรื่องสัญญารักจิ้งจอกในผืนภาพปี 2016 Fox in the Screen นะคะ หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นหยูเหยียนนะคะ ประกบคู่กับหลิวซินฉีนะคะ รับบทเป็นจิ้งเซี่ยจิง เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเทพเซียนแฟนตาซี เป็นเรื่องราวของนางเอกนะคะ จิ้งเซี่ยจิง นักวาดภาพสาวที่กำลังอกหักจากคนรัก บังเอิญได้พู่กันวิเศษอันหนึ่งที่สามารถปลดปล่อยจิ้งจอกออกมาจากภาพได้ แล้วนางเอกก็ได้กลายเป็นเจ้านายของปีศาจจิ้งจอกสุดหล่อพี่น้อง3คนก็คือหยูเหยียนพระเอกจิ้งจอกแดงผู้แสนเย็นชา ไปเชิงจิ้งจอกขาวนิสัยดีและเสี่ยวหูจิ้งจอกดำนิสัยเด็กๆนะคะ เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนไปติดตามรับชมกันนะคะ เรื่องที่ 4 เรื่องลำนำรักเทพสวรรค์นะคะ ภาค1คำมั่นสัญญาในปี 2017 นะคะ A Lifetime Love นะคะ หลัวอวิ๋นซีได้รับบทบาทเป็นพี่ชายของนางเอกนะคะ โดยแสดงคู่กับอู่เชียน ซึ่งเคยแสดงคู่กันมาแล้วในซีรีส์เรื่องรอรักกลับมานะคะ เป็นเรื่องราวสมัยโบราณ ซึ่งเทพเจ้าเทพธิดาปีศาจแล้วก็สัตว์ในตำนานเนี่ยอาศัยอยู่เคียงข้างมนุษย์นะคะ ดินแดนถูกแบ่งออกเป็น 3 อาณาจักรนะคะ ก่อเกิดสงครามการต่อสู้ การแย่งชิงความเป็นใหญ่ระหว่างอาณาจักรต่างๆ ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมต่างๆ มากมาย คำมั่นสัญญาความรักความแค้นสุดท้ายแล้ว สิ่งใดคือชัยชนะที่แท้จริง ไปรับชมกันได้นะคะ เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจจริงๆจ้า เรื่องที่ 5 นะคะ เรื่อง Children Hospital Pediatrician นะคะในปี 2017 เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้การแพทย์นะคะ เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีรับบทเซินเฮอร์นะคะ เป็นกุมารแพทย์ผู้อุทิศตนในซีรีส์ทางการแพทย์เรื่องนี้ บอกเล่าเรื่องราวความอบอุ่นหัวใจของกุมารแพทย์ และความรักระหว่างคุณหมอทั้งสองนะคะ ถังหยูเจียนนางเอก และเซินเฮอร์พระเอก ทั้งคู่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากความรักชีวิตครอบครัว เรื่องราวจะลงเอยล้มเหลวจากกันยังไงต้องไปติดตามกันนะคะ ซึ่งเรื่องนี้หลัวอวิ๋นซียังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทำให้ได้รับรางวัลในสาขานักแสดงผู้ทรงอิทธิพลในปี 2020 อีกด้วยนะคะ เรื่องที่ 6 นะคะ เรื่อง Flip in Summer ในปี 2018 นะคะ เป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรกของหลัวอินซีเลยนะคะ โดยเขารับบทเป็นเสี่ยวเซินนะคะ เป็นละครไอดอลสร้างแรงบันดาลใจในการว่ายน้ำของกลุ่มเด็กชายและเด็กหญิงในทีมว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยนะคะ เรื่องที่ 7 นะคะ เรื่องมัทุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้างนะคะ ในปี 2018 หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นรุ่นวี่นะคะเซียนปลาน้อยนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซีเทพเซียน เป็นเรื่องที่แจ้งเกิดหลัวอวิ๋นซีเลยก็ว่าได้นะคะ แม้เรื่องนี้จะไม่ได้เป็นพระเอกนะคะ แต่ว่าก็โดดเด่น จนได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในตัวละครซีรีส์จีนสร้างจากนิยายที่ perfect กว่าฉบับนิยายไปด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นอีกด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของนางเอกนะคะ ลูกสาวเทพธิดาบุปผาคู่มั่นของรุ่นอี้ก็คือหลัวอวิ๋นซีนั่นเองนะคะ นางเอกเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตอาคมปราการแก้วนะคะ โดยห้ามออกไปข้างนอกจนกว่าจะครบ 10,000 ปีนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งก็มีนกดำปริศนาบาดเจ็บตกลงมาก็คือพระเอกนั่นเองนะคะ นางเอกได้ช่วยนกตัวนั้นไว้ แท้จริงแล้วนกตัวนั้นนามว่าซี่เฟิงนะคะ เป็นเทพอัคคีนั่นเอง ด้วยการช่วยเหลือที่ไม่ได้ตั้งใจของนางเอกนะคะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความรักและความเจ็บปวดรักสามเศร้านะคะ ที่ทั้ง3คนต้องประสบเคราะห์รัก เรื่องราวจะลงเอยยังไงต้องไปติดตามนะคะ เรื่องที่ 8 เรื่องคำสาปรักชายาผมขาวในปี 2019 นะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเทพเซียนดราม่า หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นฮ่องเต้หลงฉี เป็นคนที่เสียสละต่อความรักนะคะ เกิดมาพร้อมพิษแห่งโชคชะตา ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เกิน 24 ปีนะคะ แล้วก็ยังเป็นรักแรกของนางเอกนะคะ เรื่องนี้บอกเลยหลัวอวิ๋นซีถ่ายทอดอารมณ์ทางสายตาได้ดีมากๆนะคะอินตาม และก็น่าสงสารสุดๆเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวขององค์หญิงหลงเล่อนะคะ ผู้สูญสิ้นความทรงจำ จากนั้นนางเอกได้ปลอมตัวเป็นเจ้าของโรงน้ำชานะคะ เพื่อทำภารกิจตามหาตำราภูผาชลธี จนได้พบรักกับพระเอกนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักกัน แต่ว่านางเอกต้องไปแต่งงานกับแม่ทัพฟู่โฉนะคะ เรื่องราวความรักบาดแผลความเศร้า จนทำให้ผมของนางเอกแปรเปลี่ยนไปเป็นสีขาวนะคะ จากนี้เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ต้องไปติดตามได้ในซีรีส์นะคะ เรื่องที่ 9 นะคะ เรื่องไฟผลาญจันทร์นะคะ ในปี 2020 เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นซ่างกวนโทนะคะ พระเอกประกบคู่กับเฉินวี่ฉีนะคะ รับบทฉงเสวียจือนะคะ ก็เป็นซีรีส์แนวยุทธภพรักโรแมนติกนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกนะคะฉงเสวียจือนะคะ เจ้าตำหนักน้อยแห่งตำหนักเพลิงอัคคีนะคะ ที่ได้รับช่วงต่อมาจากพ่อของนางที่ตายไปนะคะ แล้วก็เพื่อฟื้นฟูตำหนักอะค่ะ ให้กลับมายิ่งใหญ่ในยุทธภพอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องราวพลิกผันให้นางเอกถูกขับออกจากสำนักก็ได้มาพบกับซ่างกวนโทพระเอกเจ้าสำนักหุบเขาจันทรา ที่ขึ้นชื่อเรื่องผู้หญิงนะคะ แล้วก็ทั้งคู่ก็ออกตามหาสุดยอดคัมภีร์ที่หายสาบสูญไป แต่สุดท้ายกลับพบความจริงอันน่าตกใจบทสรุปความรักระหว่างพระเอกนางเอกจะลงเอยยังไงต้องไปติดตามรับชมกันนะคะ เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีฉากบู๊กับพัดสวยงามไร้ที่ติจริงๆ CG แน่นนะคะ พระนางสวยหล่ออยากให้ดูนะคะ สนุกแน่นอน เรื่องที่ 10 นะคะ เรื่องครึ่งทางรักนะคะในปี 2020 เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นหยวนช่วยนะคะ แสดงคู่กับไปลู่รับบทเป็นเจียงจินนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้วงการการเงิน บอกเล่าเรื่องราวความรักของเจียงจินนะคะ หญิงสาวที่มีโรคแพ้น้ำตาตัวเอง เข้ามาสมัครงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งทำให้พบกับพระเอกนะคะ ก็คือหยวนช่วย เพื่อนสนิทเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ชายหนุ่มที่พ่อนางเอกเคยจ้างมาดูแลนางเอกเมื่อยังเด็กนะคะ แต่กลับแกล้งนางเอกสารพัดนางเอกจำวีรกรรมแสบๆของพระเอกได้ไม่ลืม แต่นางเอกไม่รู้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเบื้องหลังความแสบและร้ายกาจของพระเอกกลับมีความรักและหวังดีที่ต้องการปกป้องนางเอกอยู่นั่นเองเพราะเรื่องก็เป็นการแข่งขันทางธุรกิจนะคะ ก็มีฉากเรียกเสียงฮาเป็นระยะระยะฉากฟินๆก็มีมาให้กระชุ่มกระชวยทุกตอน เคมีพระนางดีมากฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะคะ ระดับพระกาฬทั้งคู่อยู่แล้ว เล่นเป็นธรรมชาติต้องตามไปดูนะคะ เรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เรื่องที่ 11 นะคะ เรื่องลวงรักเล่จารชนในปี 2021 นะคะ เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นโจเสี่ยวซานประกบคู่กับวิกตอเรียซ่งรับบทฉิวเจียหนิงนะคะ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกการแพทย์ บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกฉิวเจียหนิงนะคะ นักวิจัยสาวผู้มุ่งมั่นใช้ความรู้ที่มีเพื่อพัฒนาประเทศนะคะ เธอเข้าร่วมในโปรเจกต์ลับสุดยอด และได้ร่วมทีมกับโจเสี่ยวซานพระเอกชายหนุ่มลึกลับนักวิจัยคนใหม่ ระหว่างการร่วมโปรเจกต์นั้นทั้งคู่ต่างหวั่นไหวให้กันและกันแต่ภารกิจที่แท้จริงของพระเอกก็คือ ต้องการเข้ามาขโมยข้อมูลลับสุดยอดไปจากห้องปฏิบัติการนี้เท่านั้นนะคะนางเอกหวังใช้ความมุ่งมั่นที่เธอมีต่องานวิจัยมาเปลี่ยนแปลงเป้าหมายและหัวใจของพระเอกเรื่องราวจะลงเอยยังไงต้องไปลุ้นและติดตามไปด้วยกันในซีรีส์นะคะ เรื่องที่ 12 เรื่องเกมรักซ่อนกลลวงในปี 2021 หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นลี่เจ๋อเหลียงนะคะ ประกบคู่กับเฉิงเซียวรับบทซูเสียวี่เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าบอกเล่าเรื่องราวของซูเสียวี่นางเอกนะคะ ซึ่งเข้าใจผิดคิดว่าลี่เจ๋อเหลียงพระเอกทำร้ายบริษัทแล้วก็ชีวิตพ่อของเธอ จึงวางแผนเข้าหาพระเอกเพื่อแก้แค้นนะคะ ด้วยการเป็นเลขาชิดใกล้พระเอกด้วยเกมรักที่แสนอันตรายก่อนจะรู้ความจริงว่าสุดท้ายนั้นเธอเข้าใจผิดทั้งหมด ซึ่งนางเอกจะแก้ตัวและเดินหน้า ต่อกับความรักครั้งนี้ได้หรือไม่ต้องไปดูนะคะ เรื่องนี้บอกเลยว่าพระเอกโดนเล่นงานหนักมาก เมื่อนางเอกที่ทั้งสวยทั้งแซ่บและมากเล่ห์เข้าหาอย่างมีแผนการ พระเอกก็จะประสบเหตุการณ์บางอย่างทำให้กลายเป็นคนขาพิการไปอีก สุดท้ายพระเอกจะทำให้นางเอกรักเขาได้หรือไม่ต้องไปติดตามจ้า เรื่องที่ 13 นะคะ เรื่องแสงประกายแห่งหัวใจในปี 2022 เรื่องนี้หลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นหลัวเปิ่นนะคะ ประกบคู่กับอู่เชี่ยน รับบทจานเหยียน เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าลุ้นระทึกกู้ภัยนะคะ เป็นเรื่องราวของทนายมือดีหลัวเปิ่นพระเอก เพราะน้องสาวของพระเอกเนี่ยประสบอุบัติเหตุแผ่นดินไหว แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยนะคะทำให้พระเอกเนี่ยซาบซึ้งเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นมาพระเอกจึงเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ พร้อมรับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วง แล้วก็ด้วยงานนี้นะคะทำให้เขาได้เจอกับนางเอกคุณหมอจานเหยียนนะคะ เมื่อเจอกันบ่อยครั้งเข้าก็เข้าช่วยเหลือทุกพื้นที่ประสบปัญหาเช่นเดียวกันกับพระเอกทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาขึ้นกลายเป็นความรักนะคะ เนื้อเรื่องเข้มข้นลุ้นระทึกทุกภัยพิบัติดูแล้วมีความรู้มีฉากรักมาเล็กน้อยให้พออบอุ่นหัวใจนะคะ ก็คือสรุปแล้วดีงามพระราม 8 เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะคะ เรื่องต่อมาเรื่องที่ 14 เรื่องจันทราอัสดงนะคะ ในปี 2023 เรื่องนี้ก็ปังมากๆเลย หลัววินซีรับบทเป็นฐานไถเจียนประกบคู่กับไปลู่รับบทหลี่ซูซูนะคะ เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีเทพเซียนย้อนยุคดราม่านะคะ บอกเล่าเรื่องราวของหลี่ซูซูเทพธิดาที่ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 500 ปีที่แล้ว เพื่อกำจัดกระดูกชั่วร้ายของฐานไถจิ้นพระเอกนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเอกเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอนะคะ โดยนางเอกเข้าแทนร่างของเย่ซีอูนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกสาวของท่านแม่ทัพตระกูลเย่ นางเอกได้พบเจอเรื่องราวของพระเอกต้องห้ามความรู้สึกไม่ให้สงสาร แล้วก็คิดแผนการทำลายกระดูกมานะคะ สลับไปกับความรู้สึกหวั่นไหว ความรักของทั้งคู่ได้เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายการกลับมาทำภารกิจก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหารักต่างเผ่ารักต้องห้ามจนต้องพลัดพรากจากกันนะคะ ทั้งคู่ได้พลัดพรากจากกันแบบเจ็บปวด เรื่องนี้เนี่ยพระนางก็แสดงได้เข้าถึงทุกอารมณ์การแสดงแบบไร้ที่ตินะคะ ดราม่าก็เยอะมากๆ แต่ว่าก็มีความฟินแทรกอยู่นะคะ costume แล้วก็ CG อลังการสุดๆนะคะ เรื่องนี้สมกับการรอคอยมา 2 ปีไปดูไม่ผิดหวังแน่นอน เรื่องที่ 15 นะคะ เรื่อง Love Is Panacea หลัววินซีรับบทเป็นกู้หวินเจอนะคะ ประกบคู่กับจางรั่วหนานรับบทซูเหวยอันนะคะ เป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกดราม่าการแพทย์ บอกเล่าเรื่องราวของกู้หวินเจิงนะคะ พระเอกที่เกิดในครอบครัวแพทย์ แล้วก็ยังเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทที่อายุน้อยที่สุดในประเทศด้วยนะคะ พระเอกได้พบรักกับซูเหวยอันนางเอก นักศึกษาแพทย์สาวในขณะที่ทำงานในแนวหน้าของแอฟริกานะคะ นางเอกเนี่ยป่วยเป็นโรคทางสมองที่หายาก ในการต่อสู้กับความตายพระเอกจะแข่งขันกับโชคชะตาและเวลาเพื่อพยายามช่วยรักษานางเอกจากโรคร้ายที่รักษาไม่หายนี้ยังไง แล้วนางเอกจะหายหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อต้องไปติดตามเลยจ้ารอลุ้นวันออกอากาศอยู่นะคะ เรื่องนี้ แล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 16 เรื่อง Immortality นะคะรอออกอากาศเช่นกันสร้างจากนิยายเรื่องฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขานั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็ได้ 2 นักแสดงนำอย่างหลัวอวิ๋นซีรับบทเป็นฉู่หวานหนิงนะคะ แล้วก็เฉินเฟยหวีนะคะรับบทเป็นโม่หรานนะคะก็เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนย้อนยุคนะคะ บอกเล่าเรื่องราวของโม่หรานนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นราชันเหยียบเซียน ราชันแห่งโลกบำเพ็ญเพียรนะคะ หลังจากที่อยู่มาได้ 32 ปีก็เกิดเบื่อหน่ายชีวิตนะคะ เมื่อคนที่รักตายไปแล้วก็คนที่เขาเกลียดก็ตายไปเช่นกันจึงเลือกจบชีวิตลงนะคะ หลังจากที่โม่หรานตายนะคะ เขาก็ได้ย้อนเวลามาอยู่ในร่างของตัวเองในวัย 16 ปี วัยที่เขายังไม่ทำเรื่องร้ายนะคะ โม่หรานดีใจมากที่เขาได้เจอกับศิษย์พี่หญิงแล้วก็อาจารย์ของเขาอีกครั้งนะคะ อาจารย์ที่เขาเครียดแค้นเพราะว่าการเกาะเนี่ยค่ะ อาจารย์ไม่ช่วยชีวิตศิษย์พี่หญิงที่เขารักทั้งที่อาจารย์สามารถช่วยได้นะคะ เวลานี้โม่หรานยังคงเครียดแค้นอาจารย์มาก แต่ในใจส่วนลึกก็ดีใจมากเช่นกันที่เห็นว่าอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ จากนั้นเขาก็ได้รับภารกิจลงเขาไปปราบปีศาจนะคะ บรรดาศิษย์อาจารย์จึงร่วมเดินทางเพื่อไปปราบปีศาจหลายเหตุการณ์เริ่มผิดแปลกไปจากเดิม เรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงต้องรอลุ้นนะคะในเรื่องนี้รอออกอากาศอยู่หน้าเรื่องนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 16 ผลงานของหลัวอวิ๋นซีไปตามเก็บกันได้นะกว่า 20 ปีในวงการบันเทิงของหลัวอวิ๋นซีนั้น มีซีรีส์ที่แอดหมูยังไม่แนะนำอีกหลายเรื่องนะคะ แน่นอนว่านอกจากฝีมือการแสดงที่ทำให้แฟนๆตกหลุมรักแล้ว หลัวอวิ๋นซีเนี่ยยังเป็นคนที่มากความสามารถมีความสามารถรอบด้านนะคะ แถมความหล่อก็ละมุนไม่เป็นสองรองใคร เรียกได้ว่าเป็นหนุ่ม perfect เลยทีเดียว หากใครได้หลงเข้ามาแล้วบอกเลย ออกจากด้อมไม่ได้แน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง Muwan Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า